The การว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง 神来哦！ ตงแล้วกันตาฉันแล้ว ว่าใครจะได้เล่นก่อนและเล่นเป็นคนแรกถอยลูกเต๋าเลย